แล้วก็ทำเดี่ยวมันเรื่อยๆเลยมีกี่ถุง
สี่แล้วก็
โอเคครับ
เอาเฮ้ยของร้านพี่ติ๋ม
เดี๋ยวยกไปเลยไหม
รอยกไปด้วยยกไปด้วยยกไปด้วยไม่มีเวลาไปส่งเลย
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
ก็คุณพี่ตุ๊ก
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
บางทีเราเป็นอย่างนี้บางทีเราลืม
ไม่เห็นหน้าไง ไม่เห็นหน้าด้วย
ไม่ค่อยได้มา
ถ้าเห็นหน้าเราก็ยัง นอกจากของพวกพี่ติ๋มอะไรเงี้ย
พวกกัน
เข้ามาตามอีกทีนึงเราก็
ธรรมดาไหม เจ๊เสื้อขาวสองถุงกับเข้าตลาด
เดี๋ยวไปเลยหิ้วไป
ไม่ใส่จานไปจ้าใส่จาน
ใส่จานไปเลย
เท่าไหร่ครับ
35 บาท
เดี๋ยวผมเก็บ
ไม่เป็นไรเราเดี๋ยวเขากินเสร็จเขาก็มาจ่ายนะ
จะได้ไม่ต้องอะไรมากจบ
ตกลงป้าไข่เดี่ยวหรือคู่
เดี๋ยวให้พี่
50นะ
เดี๋ยวให้อันนี้ด้านหน้าเนี่ยร้านนมหวาน
มา
เอาแบบธรรมดาใส่ไข่มีใส่ไข่ใช่ไหม
ใช่จ้ะธรรมดาก็ใส่ไข่ได้
นั่นนะ
จ้ะเดี๋ยวไปให้นะ
จะนึกว่าของพี่ติ๋มหรือของอะไรเงี้ย
เสื้อขาวอะตรงร้านที่
แป๊บนึงนะบอกเขารอแป๊บนึงครับผมครับผม
ที่เหลือเรียนมันจะที่จ้า
มาแล้ว
ก็มาแล้วจ้า
ค่ะค่ะค่ะ ก็มาแล้วจ้ะ ไปอันนี้พิเศษลูก
เขาทำไม่ไข่มาก่อน ขอเจกที่ไม่ เขียวไม่อะไรเลย
ขายตั้งแต่กี่โมงพี่ขายตั้งแต่กี่โมง
6 โมงค่ะถึง11 โมง
อ๋อทุกวัน
เสาร์อาทิตย์
เฉพาะเสาร์อาทิตย์
เฉพาะเสาร์อาทิตย์
โอ้ อ๋อเฉพาะเสาร์อาทิตย์
เฉพาะเสาร์อาทิตย์จ้ะไม่ได้ขายทุกวัน
อ๋อ
ธรรมดาทำงานค่ะ
โอ้
ทานหายจ้าหายมาหลายคนแล้วจ้า
หายไปจากโลกนะคะ
แล้วเมื่อไหร่คนขายจะหาย
ยังไม่หายจ้าคนขายไม่เจอวันเดียว
คนขายหายเมื่อไหร่ก็ไม่ต้องกินละค่ะ
จะร้องเลยครับ
ไม่ผักเขียวนะ
พี่สั่งไว้ใช่ไหมครับ
รอแป๊บนึงครับรอแป๊บนึง ไปให้ไม่ไข่ไปก่อน
ทุเรียนหมอนข้างนะจ๊ะ
หมอนข้างไม่เอาค่ะมีคน
ไม่ใช่ข้างหมอนนะจ๊ะหมอนข้างนะจ๊ะ
อยากจะหลงค่ะ ไปไม่เขียว
ไม่กินหรอกกลัวกินแล้วเดี๋ยวตัวหาย
ไม่พริกไทยเด้อ เก่งอะไรไม่พริกไทย
นิว อันนี้ไปที่เดิมแล้วก็เอาแป้งมา เดี๋ยวนี้แป๊บนึงฮะกล่องนี้นะแป๊บนึงนะ เอาอีกหนึ่งจากกล่องเดี๋ยวนะฮะ ไปที่เดิม เดี๋ยวนี้ไปเลยไปเลย สักครู่นะครับแป๊บนึงครับ
ใส่ไข่ไหมครับ ใส่ไข่35ครับไม่ไข่30รอแป๊บหนึ่งรอแป้งก่อน
น้ำเต้าหู้หน่อย
นิว หน้าประตูเอาขออีกรอบนึง
ธรรมดาของจาน
ธรรมดาเหรอ
แล้วก็โต๊ะสองธรรมดาไม่มัน
ข้างบนมีสั่งด้วย
เอาธรรมดาพิเศษ ไข่คู่ธรรมดาไม่มันจานหนึ่งโต๊ะสอง จ้ารอหน่อยนะ ผมมี180เขาแว่นดำด้วยเหรอ ของพี่เขา100เป็น280ครับ โต๊ะนู้นเลยนะโต๊ะนู้นเชื่อมา จ้าโอเค280
มีกลับบ้านด้วยเหรอ
เปล่าเขาจ่ายให้โต๊ะ
อ๋อได้ได้ โต๊ะสองมาก่อนหน้าประตูนิดนึง
โต๊ะสองไข่คู่ก่อนแล้วก็โต๊ะหน้าประตูธรรมดาสี่จานไข่คู่ธรรมดาเอาไม่มัน
ไข่คู่ธรรมดาไหม แห้งๆแล้วก็หน้าประตูสอง
เออ เออ
ธรรมดานะ
ใช่ใช่หน้าประตูธรรมดา ต้องรอหน่อย ธรรมดาพิเศษครับ ไข่เดี่ยวหรือไข่คู่ จ้ะรอหน่อยเลย
สี่ชุด
จ้ะ
สี่กล่องนะคะ
จ้ะ
เราสักครู่นะครับ
พิเศษคนละสี่ขึ้นมา
เดี๋ยวทำแป้งเสร็จแล้วทำให้อีด้านหน้าเนี่ยหนึ่ง แล้วก็โต๊ะใหญ่นั่งอยู่ 51
กล่องหรือถุง กล่องหรือถุง
ถุงถุงธรรมดาจ่ายตังค์แล้ว
จองไว้ไม่ใส่ไข่สองนะ
เอาฝากต้นไม้ฝากไว้ก็ได้
เอามาไว้นี่
เอาไม่จะเอาไหม
ต้นไม้เหรอเอา
นี่เอามาแจก
เอามาให้ถูกนึกว่าแกไปซื้อมาฝากไว้นี่
เปล่านี่ปลูกเอง
ขอบคุณนะ
แล้วก็ให้ถูกต้องเลยนะอยากได้อย่างนี้
เอาจริงเหรอ แหมรู้ใจ
แต่เจ๊สั่งไว้สองจาน
เราสว่างนี่ก็มาเร็ว
เอาไปให้อีไม่สุกสองเลย
มาเร็ว
ไม่สุกเลย
ไม่มันสอง
เออไม่มัน
หน้ากล่องเดียวห่อเดียวใช่ป่ะไข่ถุง
ห่อเดียวธรรมดา
โต๊ะเนื้อมีไข่เดี่ยวสองกล่องนะแล้วก็
ต้นนี้เอาไปให้หนอนผีเสื้อกินพอดี
อีโต๊ะใหญ่
จะไปให้หนอนผีเสื้อกินทำไมเราต้องดูแลเขาสิ เราปลูกเราต้องดูแลเขา
ไอ้แนนมันปลูกไอ้แนนมันเลี้ยงอยู่ให้กินใบนี้ด้วย
เราต้องดูแลเอง
มันไปเด็ดแถวบ้านมาเต็มเลย
จู่ๆจะไปให้มันกินทำไม
มันเกิดอยู่ตรงใบไอ้นี่ไงมันกินไอ้นี่
อันนี้ไข่คู่ธรรมดาหนึ่ง
เกิดอยู่ใบนี้
แล้วก็ไปหน้าประตูสองจาน
เราใส่ไม่ได้แล้วบอกป้านะ
จากป้า
โอเคป้าแป๊บนึงนะแป๊บนึง กลับบ้านสองกล่อง
ไปให้ยาอีไม่ต้องมัน ไข่คู่ ธรรมดา แล้วก็หน้าประตูสองไข่ธรรมดานะ
ใช่ใช่
เสร็จทำแป้งเสร็จแล้วทำให้ด้านหน้าเนี่ยห่อนึงแล้วก็โต๊ะแล้วก็ที่นั่งอยู่อ่ะกล่องนึง50 บาท
สองกล่องสองกล่อง
50 บาทสองกล่องไข่เดียวไข่ใบเดียวเหรอฮะ
ใช่ใช่ใช่สั่งแล้วสั่งแล้ว
เอาแป้งเยอะๆ
แป๊บนึง
โอ้กินเสร็จแล้วมีก่อนกลับบ้านสองอ่ะไข่เดียวที่เมื่อกี้ลุกมาตาม
อันนี้เป็นหน้าประตูนะสองจานธรรมดา
ไข่คู่ไข่คู่เดี๋ยว
ได้เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
จอดรถก่อน
ร้อน อันนี้ไปให้อาเจ้โต๊ะหน้าประตู2ไป สั่งไว้นานมาก เข้าตลาดไปแล้วลืมไปเลย อ่ะ2 จานธรรมดาไป แล้วก็แม่ทำให้อาอีด้านหน้าเนี่ยจานหนึ่ง แล้วก็เจ๊เดี๋ยวกูเล็กทำให้2กล่อง
ไข่คู่ แล้วก็ แล้วต่ออะไร
ไข่เดี่ยวสองกล่อง
ไปส่ง
โต๊ะนั้นอ่ะ
ไม่มีไข่คู่หรอ
เขาก็บอกจากบ้านเราไข่เดี่ยว
อ่ะ
ที่ไหนอ่ะ
ที่ไหนนะ
พระพิฆเนศ
ที่เน่ ตรงบางใหญ่เราก็มี
ไปพระพิฆเนศองค์เยินองค์ใหญ่องค์ใหญ่มาแล้วหรือยัง ที่ฉะเชิงเทราอ่ะ
โอ้โห
ที่ว่าเป็นลำโลไอ้สำทองสำไอ้สำริดนะ องค์ใหญ่ๆนะองค์ใหญ่ที่ยืนน่ะ
ประกาศใส่ไข่จานนะครับ
รอหน่อยนะจ๊ะรอหน่อยนะ ไปให้เสียงหวานไปถุงนึง
ตัวเล็ก2 กล่องให้เจ้ที่นั่งอยู่
นั่งก่อนนั่งก่อน
นะงอกหนึ่งไม่งอกหนึ่งพิเศษ
ครับผม
ดำๆนะเหมือนเดิมนะ
ใส่ซีอิ๊วดำ
ธรรมดาเจ้เดี๋ยวพิเศษ
ๆไป
ไข่เดียวนะ
เติมพริกก่อนนี่
รอสักครู่นะครับ
พี่ที่ไปว่าพี่กันเนี่ย
เครื่องผูเนี่ย
ให้52 กล่อง
คู่ แล้วก็ตรงไอ้มด2 กล่อง
ขอบคุณมากนะครับ นิว ของ
โต๊ะหนึ่งนะพิเศษไม่ไข่
โต๊ะหนึ่งมาก่อนใช่ไหม
แล้วก็โต๊ะบน
เดี๋ยวนะพิเศษ
พิเศษไข่คู่สอง
ไม่ไข่เหรอ
โต๊ะหนึ่งอะเจกพิเศษไม่ไข่
ข้างในเหรอ
แล้วก็โต๊ะบนนะพิเศษไข่คู่สอง
โต๊ะบนพิเศษไข่คู่สอง อันนี้ให้ยีสองกล่องไปก่อน รอนาน
แม่ก็ต่อเดี๋ยวสองกล่องแล้วพี่ข้างหน้าเขาสั่งมาแล้ว
นั่นน่ะ
โต๊ะใหญ่เหรอ
สองกล่องแล้วเนี่ยอะไรวะ
ร้านนู้นน่ะ
เออ เขากินไปแล้วไงคู่
รู้
ให้ยีโต๊ะใหญ่ ไล่ที่ สั่งไว้สาม
10 โมง 10 โมง
10 โมงสั่งไว้สามไล่ที่
10 โมงมีอีเมาอีกสี่ แล้วก็มีอีกเจ้าหนึ่ง
จดไว้เลย